ค่ะสำหรับแมตช์นี้นะคะก็เป็นแมตช์ใหญ่ในเมืองไทยนะคะก็ เป็น Thailand Master นะคะแหวนก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้กลับมาเล่น กับพี่ๆน้องๆคนไทยด้วยกันนะคะก็รู้สึกอบอุ่นนะคะกลับมาทีไรก็แบบสนุกแล้วก็มีความสุขที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอีกครั้งนะคะ สำหรับปีนี้ก็มีขึ้นขึ้นลงๆเหมือนเดิมนะคะก็พยายามจะ โฟกัสในสิ่งที่ยังทำแล้วก็แบบพยายามปรับปรุงสิ่งที่ยังผิดพลาดอยู่นะคะก็พยายามแก้ไขต่อไปก็ปีนี้มันก็เป็นปีที่ 11 ในการเล่น LPGA ทัวร์แล้วก็ยังสนุกค่ะแล้วก็เหมือนกับอยากจะเหมือนแบบ ทำพัฒนาฝีมือตัวเองให้แบบดีขึ้นทำให้เราแบบมีความสุขในการเล่นในทุกๆครั้งมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็มีความทรงจำดีๆเยอะนะคะที่สนามปัญญานี้นะคะก็ มาเล่นที่ไรก็รู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็ เราก็แบบสนุกในการเล่นทุกครั้งนะคะก็มีมาเจอคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะแล้วก็ แมตช์สุดท้ายของปีนี้ของไทย LPGA ก็มันก็เป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดของไทย LPGA นะคะก็ มันก็คิดว่ามันก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อยากให้แฟนๆช่วยติดตามเชียร์แหวนแล้วก็น้องๆ คนไทยทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย